นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักผักนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะโจรเหิมงัดบ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทกลางวันแสกๆขโมยเงินผู้เสียหายแจ้งความแล้วผ่านไปหกวันตำรวจยังไม่ไปดูที่เกิดเหตุเกรงเรื่องเงียบกลัวความไม่ปลอดภัยร้องสื่อมวลชนค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษถนนศรีสะเกษยางชุมน้อยหมู่สองตำบลน้ำคำอำเภอเมืองศรีสะเกษหลังจากได้รับการร้องเรียนว่ามีคนร้ายงัดบ้านพักเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงชนบทเข้าไปขโมยเงินไปถึงได้พบกับนางสาวยานิถาข้อกลางอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าพนักงานธุรการหมวดบำรุงทางหลวงศรีสะเกษและนางสาวชยานิตสุวรรณพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเจ้าของบ้านพักที่ถูกคนร้ายงัดพาผู้สื่อข่าวไปดูด้านหลังบ้านซึ่งใช้สังกะสีปิดไว้และมีร่องรอยลอดเข้าไปข้างในบ้านนางสาวยานิถาข้อกลางเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตนออกจากบ้านเดินไปทำงานที่สำนักงานส่วนนางสาวชยานิตที่พักอยู่ด้วยกันซึ่งเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวเมืองศรีสะเกษก็ได้ออกจากบ้านไปก่อนหน้านั้นแล้วพอเลิกงานกลับมาบ้านประตูหน้าบ้านก็ปิดอยู่เป็นปกติพอเปิดเข้าไปในบ้านพักพบประตูหลังบ้านที่เข้ามาในตัวบ้านเปิดออกประตูห้องนอนก็เปิดพบร่องรอยการถูกรื้อค้นกระปุกออมสินสองกระปุกมีการเปิดเทเงินข้างในออกคนร้ายเอาไปเฉพาะแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบและแบงค์ร้อยเงินเหรียญห้าบาทซึ่งนับใส่ถุงไว้สามถุงรวมเงินในกระปุกมีอยู่จำนวนหลายพันบาทหายไป ส่วนเงินเหรียญหนึ่งบาทถูกเทกองอยู่บนที่นอน หลังจากรู้ว่ามีคนร้ายปีนด้านหลังบ้านเข้ามาขโมยเงิน จึงได้ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สำนักงาน ก็พบผู้ต้องสงสัยคนหนึ่งเดินข้ามถนนมาหายเข้าไปในบ้านเวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีและกลับออกมาเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีตอนเข้าไปเดินแบกมีดไปเรื่อยๆไม่รีบร้อนตอนขากลับออกมาวิ่งข้ามถนนไปอย่างรวดเร็วดูภาพกล้องวงจรปิดตลอดทั้งวันแล้วไม่มีคนเดินผ่านไปมาอีกเลยจึงเชื่อได้ว่าคนที่เดินในภาพวงจรปิดนั้นน่าจะเป็นคนร้ายที่เข้าไปขโมยเงินหลังจากเกิดเหตุและได้แจ้งความไว้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนจนถึงวันนี้ได้ หก วันแล้วยังไม่มีตำรวจคนไหนเข้ามาดูที่เกิดเหตุหรือสอบถามเรื่องราวเลยตนเกรงว่าเรื่องจะเงียบหายไปตนรู้สึกหวาดกลัวเพราะห้องเราอยู่กันสองคนผู้หญิงทั้งคู่กลัวความไม่ปลอดภัยจึงขอวอนสื่อมวลชนช่วยนำเสนอข่าวกระตุ้นให้ตำรวจเร่งติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ด้วยค่ะ ด้านสถาบันศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะจัดโครงการถอดบทเรียนแหล่งเรียนรู้ศูนย์ศรีสะเกษศึกษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่ความเชื่อวิถีไทยในโลกดิจิทัลค่ะ เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ณ ห้องประชุมศรีวานเกียรติสุรนนท์ชั้น สอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดโครงการถอดบทเรียนแหล่งเรียนรู้ศรีสะเกษศึกษา อัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่ความเชื่อวิถีไทยในโลกดิจิทัล พร้อมบรรยายพิเศษ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประกาศิตอนุภาพแสนยากร อธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษพร้อมด้วยรองอธิการบดี คณาจารย์ แขกผู้มีเกียรติ บุคลากร ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์ จากโรงเรียนในจังหวัดศรีสะเกษนักวิชาการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลในจังหวัดศรีสะเกษและนักศึกษาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อาสนะเชิดชู ผู้อำนวยการสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม กล่าวว่า สถาบันศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้จัดโครงการถอดบทเรียนแหล่งเรียนรู้ศูนย์ศรีสะเกษศึกษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่ความเชื่อวิถีไทยในโลกดิจิทัลเพื่อให้ทราบถึงประวัติเรื่องราวของจังหวัดศรีสะเกษดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีอารยธรรมและมรดกอันเป็นวิถีวัฒนธรรมที่หลากหลายและได้รับการสืบค้นอย่างจริงจังจนกล่าวได้ว่าศรีสะเกษคือดินแดนความเป็นพหลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นและเข้มแข็งที่สามารถใช้เป็นทุนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างหลากหลายและยั่งยืน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้และทัศนคติต่อวิถีชุมชนวิถีวัฒนธรรมที่แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นศรีสะเกษผ่านประสบการณ์และการทำงานของผู้รู้และผู้เสียสละสู่การต่อยอดสืบสานในรูปแบบของศูนย์ศรีสะเกษศึกษาเพื่อส่งเสริมกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ศูนย์ศรีสะเกษศึกษาสู่การถ่ายทอดองค์ความรู้ทางประวัติศาสตร์พื้นที่จังหวัดเกี่ยวกับอารยธรรมความเชื่อที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมท้องถิ่นและวัฒนธรรมไทยแบบผีพุทธพราหมณ์ความเชื่อดั้งเดิมของไทยในโลกดิจิทัลและเพื่อส่งเสริมการดำเนินงานศูนย์ศรีสะเกษศึกษาสู่การเป็นองค์กรด้านการรวบรวมสืบค้นองค์ความรู้และวิจัยทางวัฒนธรรมเพื่อเป็นพลังการพัฒนาทางปัญญาและการพัฒนาทางสังคมอย่างยั่งยืนการจัดกิจกรรมบรรยายทางวิชาการในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสองท่านคือนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษร่วมบรรยายพิเศษหัวข้อศรีสะเกษศึกษานานาทัศนะความเป็นศรีสะเกษผ่านประสบการณ์และมุมมองของคนทำงานเพื่อศรีสะเกษที่ควรต่อยอดและสืบสานและนายสุจิตวงเทศคอลัมนิสต์เครือมติชนซึ่งเป็นนักเขียนนักหนังสือพิมพ์นักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีที่มีชื่อเสียงระดับประเทศบรรยายหัวข้อผีพุทธพราหมณ์ความเชื่อดั้งเดิมของไทยในโลกดิจิทัลค่ะ และผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษและคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะลงเรือหางยาวสำรวจลำห้วยคล้ายแก้มลิงหนองเข่งน้อยที่ตื้นเขินและมีวัชพืชขึ้นแก้ไขปัญหาการขุดลอกลำห้วยคล้าแก้มลิงหนองเข่งน้อยให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ฝายน้ำล้นห้วยคล้าหนองเข่งน้อย ตำบลกฤษณา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ นายจำรัดสวนจันทร์ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษ และดร.ทิตารี ไตรสรณปัญญา คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยดร.สมเกียรติ ไตรสรณปัญญา นายกฤษมีเกิดมูล หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่ง โครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษ ลงพื้นที่ประชุมและรับทราบและแก้ไขปัญหาการขุดลอกลำห้วยค้า แก้มลิงหนองเข่งน้อย ซึ่งปัจจุบันบางส่วนมีสภาพตื้นเขิน และมีวัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมากโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์บุญมีเตชะธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าหนองม่วงและนายทิวารุงแก้วประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณาตำบลสำโรงตาเรนและตำบลหัวเสือกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ลำห้วยคล้าไหลผ่านร่วมประชุมและนำลงเรือหางยาวสำรวจการขุดลอกลำห้วยคล้าแก้มลิงหนองเข็งน้อยทางนี้เพื่อปรึกษาหาแนวทางในการแก้ไขในการขุดลอกลำห้วยคล้าแก้มลิงหนองเข็งน้อยให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดและเป็นแหล่งน้ำประปาของชุมชนในพื้นที่หลายๆตำบลและส่วนราชการที่ใกล้เคียงด้วยนายจำรัดสวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าในวันนี้ตนเองและดร.ทิตารีไตรสรณปัญญาคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงเรือหางยาวสำรวจลำห้วยคล้าแก้มลิงหนองเข็งน้อยที่ตื้นเขินและมีวัชพืชขึ้นเพื่อจัดสรรงบประมาณในการขุดลอกลำห้วยคล้าแก้มลิงหนองเข็งน้อยให้เกษตรกรในพื้นที่ได้รับประโยชน์ให้มากที่สุดโดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการชลประทานได้จัดสรรงบประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาทขุดลอกหน้าวัดพรหมนิมิตรอำเภอวังหินถึงฝายน้ำล้นหนองเข็งน้อยห้วยคล้าอำเภอขุขันธ์และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โครงการชลประทานจะจัดสรรงบประมาณ หกร้อย ล้านบาทจากบริเวณวัดป่าพรหมนิมิตรตำบลวังหินหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยคล้าตำบลธาตุอำเภอวังหินระยะทาง สิบจุดเก้า กิโลเมตรงบประมาณ สี่ร้อยแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทลำห้วยคล้าตอนล่างจากท้ายอ่างห้วยคล้าไปจนถึงฝายยางกุดตำบลหมักเขียบอำเภอเมืองงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองเก้า ล้านบาทอ่างเก็บน้ำห้วยคล้าตำบลธาตุอำเภอวังหินระยะทาง สิบจุดเก้า กิโลเมตรงบประมาณ สี่ร้อยแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านบาทลำห้วยคล้าตอนล่างจากท้ายอ่างห้วยคล้าไปจนถึงฝายยางกุดตำบลหมักเขียบอำเภอเมืองศรีสะเกษงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดยี่สิบเก้า ล้านบาทมีปริมาณน้ำในลำห้วยคล้าเพิ่มขึ้นประมาณ สิบจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรมีเกษตรกรอำเภอขุขันธ์อำเภอวังหินและอำเภอเมืองศรีสะเกษได้รับประโยชน์จำนวน สิบ ตำบลมีพื้นที่เกษตรกรรมจำนวน หนึ่งหมื่น ไร่สามารถสร้างรายได้จากข้าวนาปลังในพื้นที่ประมาณ ห้าพัน ไร่และบรรเทาปัญหาอุทกภัยซ้ำซากและเป็นแหล่งน้ำประปาของชุมชนในพื้นที่และส่วนราชการที่ใกล้เคียงต่อไป ด้านดร.ทิตารีไตรสรณปัญญาคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ตนเองนั้นจะเป็นส่วนในการประสานงานผลักดันงบประมาณในการจัดทำโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ส่วนโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นผู้เขียนโครงการนำเสนอของงบประมาณ จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ต้องเข้มแข็งเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ให้มีส่วนร่วมในการจัดทำโครงการ ขจัดปัญหาต่างๆของโครงการ ขอให้ร่วมใจร่วมแรงกันอย่างจริงจัง ทุกอย่างก็จะสำเร็จตามที่ประชาชนต้องการมีน้ำเพื่อการเกษตรกรรมต่อไปค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ มอบวุฒิบัตรโครงการขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคง รูปแบบเขินโมเดล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอห้วยทับทันค่ะ เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาค่ะ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่ สอง อำเภอเมืองศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดปิด พร้อมมอบวุฒิบัตรโครงการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย กิจกรรมขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคง รูปแบบเขินโมเดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อำเภอห้วยทับทัน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยโทสิทธนัทสิทธิบัวศรีผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดศรีสะเกษนายปรีชาส่งเสริม หัวหน้าศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติเจ้าหน้าที่ คณะวิทยากรและผู้นำชุมชนตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันให้การต้อนรับและเข้ารับมอบวุฒิบัตรจำนวน แปดสิบสอง คน โดยมีนายสิริมงคลรัตน์วงศ์วรรณาป้องกันจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นายสิริมงคลรัตน์วงศ์วรรณาป้องกันจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่าด้วยปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษยังคงเป็นจุดศูนย์รวมและทางผ่านของยาเสพติดจึงทำให้สถานการณ์ยาเสพติดแพร่หลายในพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึงจึงส่งผลกระทบต่อการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านหรือชุมชนก่อให้เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดอันเป็นวาระสำคัญแห่งชาติและแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้กำหนดให้แก้ไขปัญหาโดยมีแนวทางที่สำคัญคือเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างบูรณาการเพื่อเป็นการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่องโดยใช้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือในพื้นที่ตำบลในการแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันเฝ้าระวังและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษเล็งเห็นความสำคัญที่จะเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างบูรณาการจึงได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคงตามรูปแบบเขินโมเดลซึ่งเป็นการฝึกยุทธวิธีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านอำเภอห้วยทับทันขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและประสิทธิภาพในการรักษาความมั่นคงภายในและรักษาความสงบเรียบร้อยสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานให้สามารถรับมือสถานการณ์ต่างๆในหมู่บ้านตำบลและอำเภอให้เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนเข้มแข็งในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยและเฝ้าระวังเป็นยามในพื้นที่วิกฤตของจังหวัดศรีสะเกษต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่าห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณโทร ศูนย์ สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ถึง สี่ หันษานมสดคิดถึงนมโคสดแท้ๆและขนมปังปิ้งคิดถึงเราบรรยากาศดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อยหันษานมสดสรรหาสิ่งดีๆเพื่อคุณโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขน เป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก